เขียนว่า T แตกต่างกัน เดี๋ยวหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด ตัวนี้ตัว T ตัว T มาไว้ฟังบี ผู้ชมครับนี่นี่คือสายไฟที่ที่ออกจากเจ้าตัว สายชาร์จตัวนี้นะครับ คือผมเอามาใส่เครื่องขุดบิตคอยน์ของผมหรือเครื่องฟาร์มของผมก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเครื่องพวกนี้ ผมจะเอาไว้สำหรับขุดบิตคอยน์นะครับ ก็เครื่องขุดบิตคอยน์หน้าตาเป็นแบบนี้จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้แบบมีอะไรเยอะแยะหรอกมันก็มีแค่แผ่นเหล็กโง่ๆแล้วก็เอามาเสียบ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  เสียบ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 ส่วนนี้พัดลมครับพัดลมเป็นพัดลมเหล็กเลยใช่เหล็กไหมอลูมิเนียมนะครับพัดลมอลูมิเนียมตัวละ ตัวละ แปดสิบบาทนะครับตัวละแปดสิบบาทใน Shopee ผมไปซื้อมาตัวละแปดสิบเองนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับ ตัวละแค่แปดสิบผมก็เลยเหมามาซะเลยนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นั่นเองแต่เครื่องขุดบิตคอยน์นี่จะมีแค่นี้แล้วก็มาเสียบไว้เสียบปั๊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 บเรียงไว้อย่างเงี้ยปั๊บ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 แล้วเอาพัดลมเป่านะครับ ก็ตอนนี้มันก็ยังทำงานอยู่แต่ว่าผมไม่เปิดให้มันแรงมันหนาวครับตอนนี้ แต่ว่าเรามาเข้าเกร็ดสายไฟกันเลยดีกว่านะก็ อันนี้ นะครับนี่เราจะเห็นว่าผมต่อมาแบบนี้แล้วก็มันก็ไปอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็จะเห็นว่าสายมันใหญ่มากนะฮะคือถ้าเกิดว่าสายมันเล็กเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับสายเล็กจะเป็นแบบนี้ สายเล็กมันจะห่วยแตกนะครับคือสายภายในของเจ้า เจ้าเนี่ยของดีของดีของดีต้องบอกต่อไว้ของดีต้องบอกต่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้ดู นี่ นะครับ เนี่ยสายมันดีมากมันดีมากนะ แต่ว่าผมซื้อเอามา เอามาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับเอาเป็นว่าผมซื้อมานี่เห็นไหมครับนี่คือสายไฟที่ผมใช้มาแล้วเป็นเดือนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ยังอยู่อันนี้มีเยอะครับผมซื้อมาเยอะแล้วก็ซื้อมาเกือบพันเลยก็ก็จะเป็นอันว่ามันก็เยอะนะครับก็มีส่วนลดด้วยถ้าผมซื้อมาเป็นพันนี่ผมจำได้ผมได้ส่วนลดราวๆสามพันบาทเลยนะครับ ก็ส่วนลดละสามพันบาทก็ก็ซื้อของในนี่ก็เอาส่วนลดเอาแล้วก็เอา ก็อย่างน้อยก็ดีกว่าเสียค่าส่งเสียอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือแอปมันเป็นสื่อกลางแล้วเราจะไม่โดนโกงแน่ๆนะครับส่วนอันนี้เป็น เป็นเป็นเป็นหัวเป็นหัวชาร์จนะครับร้อนชิบหายไววอดนะครับเพราะว่าหัวชาร์จตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเรียงเลยครับเรียงเครื่องฟาร์มเรียงเครื่องขุดบิตคอยน์เนี่ยเรียงยาวมานี่เลยนะครับแล้วก็รวมกับตัวนี้ด้วยเพราะว่ามันสายมันต่อเข้ามานี่นะครับสายต่อออกแล้วก็พวกสายยุงยุงลายงลายยางเนี่ยก็คือออกไปที่เครื่องพวกนี้เครื่องพวกนี้นะครับอ่าส่วนสายข้างล่างนี้ก็จะเครื่องนี้นะครับควบคุมเครื่องนี้ทั้งแถบนะครับผมไอตัวข้างล่างนี้ ไอตัวที่อยู่ตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้ข้างในนั่นน่ะนี่ครับตัวนี้ก็จะควบคุมข้างล่างนี้ทั้งแถบนะครับก็ก็จะประมาณนี้นะฮะเพราะว่า เราเราเราส่วนแบตเตอรี่ของผมก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใหญ่มากนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือการใช้ระบบ ไฟแล้วก็อันนี้เอาไว้ต่อ เอาไว้ทำประโยชน์นะ อะไรได้บ้าง ก็เอามาทำประโยชน์ทุกอย่างนั่นแหละนะครับ ก็คือสายชาร์จนี่เอาคือผมซื้อมาสองเมตรไง ผมจงใจซื้อมาสองเมตร แล้วก็ต่อลากยาว <laughs> สุดยอดจริงๆเลย เออ